วิธีการกดเงินไม่ใช้บัตรของธนาคารกสิกรที่ตู้ ATM กสิกรไทยครับผม วิธีการไม่ยากเลยครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็คือเข้าไปที่แอปกสิกรไทยของเรา Kplus นะครับผม เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูธุรกรรมนะครับผม B ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับผมก็สแกนใบหน้าหรือว่าใส่รหัสพิน 6 หลักในการเข้าแอปธนาคารนะครับ จากนั้นให้ดูบัญชีที่เราต้องการถอนเงินนะครับ แล้วก็กดที่เมนูถอนเงินเมนูนี้นะครับผม กดเลยครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ก็ให้รอสักครู่นะครับผม ให้เราเลือกว่าจะระบุจำนวนเงิน หรือว่าเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการกดออกมานะครับ คลิปนี้ผมจะกดที่ 100 บาทนะครับผม กดที่ 100 เลยครับ จากนั้นนะครับก็กดที่ปุ่มยืนยันครับผม กดเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 6 หลักนะครับ ของแอปของเรา จากนั้นท่านผู้ชมก็ตรวจสอบรายการอีกครั้ง และจะเป็นการสแกน QR code เพื่อถอนเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยครับ แล้วก็ไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทยเลยครับผม แล้วก็กดที่เมนูถอนเงินไม่ใช้บัตรเมนูนี้นะครับ กดเลยครับผม หลังจากกดแล้วนะครับผมก็ดูที่เมนูว่าเราทำรายการกับ Kplus ตรงนี้นะครับ K บวกตรงนี้กดเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่มือถือของเราแล้วก็กดปุ่มสแกน QR code ถอนเงิน ซึ่งตอนนี้นะครับ QR code ถอนเงินก็จะปรากฏที่ตู้ ATM เราก็ทำการสแกนเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็กดที่ปุ่มยืนยันที่ตู้ ATM ครับ กดเลยครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ โอเค กรุณารับเงิน เราก็กดปุ่มตกลงที่แอปของเราก่อนด้วยนะฮะ จากนั้นก็รับเงินที่ตู้ ATM นะครับผม อย่าลืมรับเงิน เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการถอนเงินไม่ใช้บัตรด้วยตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทยกับแอป Kplus ของเรานั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผม สวัสดีครับ